เราจใหความรงกาาของท่านท้านบาลพยายามจะทำอย่างเต็มที่ในการให้ทุกคนมีความสุขละอย่างทั่วถึงนะทั่วถึงปัญหาต่างๆที่มันซ้ำซากยาวนานก็ต้องแก้ไขมันจะไม่สาเร็จภายในครั้งเดียวแต่มันก็ต้องเดินหน้าไปเรื่อยๆทุกวันทุกกิจกรรมไม่ใช่ไปกี่ทีกี่ทีกระซ้้มเป็นของเดิมไนแหละนะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆนี้เราก็ทำมาเยอะของควนวันนี้ก็มารับเรื่องนี้ต่อไปนะว่าจะต้องทำเพราะทำงัทุกเรื่องนะครับ เราจะต้องร่วมมือกันบูรณาการกันอย่างไรนะครับที่ผ่านมานั้นสิ่งที่เราทรมนั่นแหละแล้วร่วมกันคืออะไรผ่านพ้นโควิดมาด้วยกันใช่ไหมใช่เออแต่ก,ก่อนที่ไม่เคยบ่นล้วสะพานก็เคยมีเรือวิ่งก่อช้าเพราะไปไหนไม่ได้โควิดมาไงวันนี้พอโควิดไปแล้วเอาใหญ่เลยคัเนี่ยมันต้องมีสะพานมันต้องมีต้องต้องเห็นใจอะไรทำได้ มันจ้องได้เนาะมันมจ้องได้ถ้าได้ทำนะก็ผมก็ทำอย่างนี้มาตลอดอยู่แล้วล่ะไม่ต้องกลัวแล้วนะ <S <S วันนี้มารับฟังความเดือดร้อนก็อ่กกานเอกสารมาด้วยฟังคัมดนตรีผัดไทยด้วยดนตรีคาราโอกยคนใต้อยู่แล้วด้วยแล้วมาฟังท่านยยนาย,ยกนละเลอกแต่งทั้งหมดเนี่ยโอ้ยมามีงานค้าอีกตมเลยนะฮะเรื่องการเชื่อมโยงประเทศเพื่อนบ้านมาเเซียวันนี้ก็มีอยู่หลายด้านด้วยกัน แล้วก็ปเปข้อเรื่องด่านเรื่องต่างๆเราีนถนนเส้นทางเชื่อมด่านเรากับเขาอีกใช่ไหมแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยมันคือวันนี้เราก็บอกในลูกในรูปความแต่ละภาคการเชื่อมต่อเชื่อมโยงแต่ละภาคจะเป็นอย่างไรภาคใต้มันก็เชื่อมโยงกับใครต่างประเทศก้าไปมาเลเซียใช่ไหมทางรถไฟรถไ,ไฟทางคู่รถไฟสายสงขลาไปไปดังเบซาโนนแล้วไปมาเลน่นนะนี่คือแผนระยะยาวที่เร็ยวยุทธศาสตร์ทางกายภาพเรื่องการขนส่งนะ ในทุกวิธีนนัแ่แหละในส่วนของออการขเขาส่งวันนี้เป็นหัวใจของการพัฒนานี่คือที่ขอเมื่อกี้เนี่ยก็สัมพัญเหมือนกันถูกไหมละ่ะเพราะมนันหัวใจของพวกเข้าถึงโอกาสที่เธอจะบค่าไปโน่นไปไปมาสู่ไปเยี่ยมญาติไปขายของไปอะไรแบบไปกลับใช่ไหมเพิ่มรายได้ไงน,นั่นแหละคือโอกาสของท่านการค้าเข้าถึงระบบสาธารณสุขการศึ 3, 3กษาสาธารณสุขกับเมื่อกี้หมอไหมหมอหมอ,หม,อมีขอ ร้อยยี่พิบล้านเมื่อกี้ฟังมาแบบฉันจำได้หมดนะตัวเลขเมื่อกี้เนะี่ยร้อยร้อยยี่สิบสองร้อยตัวเลขนี่เ,เจอทุกวันนะอะไรที่ทำได้เราก็ทำให้แล้วก็ปลดไปไอ้ี่เข้าแผนไอ้นี่เสร็จ้ไอ้นี่เยียวยาก่อนไอ,นอน้น้องเนี่ยมันม,มันไม่ใช่ป๊บให้แล้วจบเลยไม่ได้ต้องศึกษาต้องผ่านโน้นผ่านนี่แต่รับอ่จะต้องเร่งเหมือนกันให้กันแล้วกันนะจัอ เพราะดีนะเสียงโนราโอมรีเมื่อกี้นะเดี๋ยวเขาไงอีกรอบนะเธอวันนี้ยังไม่กล้าพูดใต้พูดใต้กลายเป็นอีสานไปแล้วรเนี่อะไระรักจังหู้